อ้าวแล้วครับทุกคน ถ้าผมต้องเอาชีวิตรอดในเมืองหารังสีที่มีชื่อว่า Chernobyl เนี่ย ผมจะเอาชีวิตรอดได้สักกี่วันกันเชียว และในเมือง Chernobyl เนี่ยมันมีรังสีที่เป็นอันตราย และเหล่า anomaly และการเอาชีวิตรอดเนี่ยมันคงจะยากเย็นแสนเข็ญมากแน่ๆ แต่เอาเป็นว่าถ้าทุกคนยังเห็น intro นี้อยู่อะก็คือผมก็ยังไม่ได้เล่นเกมเหมือนพวกคุณนั่นแหละ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย พวกเราก็เข้าไปตะลุยในบันทึกที่มีชื่อว่า Chernobyl ของ ZayLazy กันเลยครับ
เฮ้ย โอเค โอเค ตอนนี้อย่างแรกที่ผมควรจะทำก็คือการตัดไม้ แต่ถ้าว่าผมไม่ตัดไม้ผมก็อาจจะโดนพวกมัน ไล่กระทืบก็ได้ ใครจะไปรู้ อาจจะต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดีหน่อย เพราะพวกมันเนี่ยชอบย่องเข้ามาข้างหลังจะจัดเลย โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วสำหรับเรา พอแล้ว วิเชี่ย เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เออมันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวอะไรวะ ไม่รู้อ่ะมันคือตัวอะไร ก่อนที่มันจะรู้ว่าเราอยู่นี่เนี่ย เราต้องรีบกบดานนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันเข้ามาแน่ๆ มันมาแน่ๆ ผมเข้าไปนอนดีกว่า รอมืดแค่นั้นแหละ รอมืดแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็ได้นอนแล้ว เฮ้ย มึงหรือเปล่าเนี่ย ไปนอนดีกว่า มืดแล้ว เชี่ยโอ้ my god กูตาย thank you thank you thank you โอ้โหยังตามกูมาอยู่เลย ยังตามผมมาอยู่เลย เฮ้ย ออกไปเดี๋ยวนี้ โอเค ตอนนี้ผมเล่นปลากล้วยอยู่ปะเนี่ย ผมเล่นปลากล้วยอยู่ปะเนี่ย ถ้ามันตามออกมาเนี่ยผมจะเอาชีวิตรอดยากกว่าเดิมอีก เฮ้ย เฮ้ย เจอ โอ้ย เจอเมือง โอ้โห ดีไปไหน โอ้โห ดาบ ก็ดีใจอยู่อะ อันแน่ได้ดาบ ยังไงก็รอด ยังไงก็รอด โอ้นี่ไงโล่ พูดปุ๊บก็มาปั๊บ พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะ ไปครับ ขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า เผื่อว่ามันจะมีของให้เรา มีไหม เฮ้ย มีจริงด้วย โอ้โห ชุดก็ฟูอะยังไงก็ฟูอะครับ ฟูอยู่แล้วนะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยถ้าเกิดว่า ผมอยู่ตอนดึกเนี่ยแล้วผมไม่ได้นอนเนี่ยผมจะเจอกับอะไรบ้าง แน่ๆผมเกลียดตัว Enderman มากชื่อไปไหนก็ไปไป ก็เสียงมึงนี่เอง เสียงมึงนี่เอง โอ้โห แย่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 ไปหน่อยแย่ไปหน่อยแย่ไปหน่อยแต่อร่อยอยู่ อันนี้ถนนน่าจะเข้าไปในเมืองหรือเปล่า อาจจะใช่ อาจจะใช่เข้าไปในเมืองเฮ้ยบ้าน โอ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ดีนะผมไหวตัวทันนี่บ้านคนนี่ว่า เราอยู่ที่นี่ไปสักพักก่อนได้ไหม เราอยู่ที่นี่ไปก่อนน่าจะดีเหมือนกัน โอ้โห อย่างนี้เราก็ชิลเลยดีครับ โอ้ my god ข้างในน่าจะเป็นเมืองหรือเปล่า อาจจะใช่ด้วยเป็นเมืองจริงๆด้วยอาจจะมีของให้เราเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าพวกมันจะเยอะเหมือนกันหรือเปล่า ไม่คุ้มเสี่ยงว่ะมันจะมืดแล้วด้วย รอฟ้ามืดลองเข้าเมืองหน่อยดีกว่า ในเมืองอาจจะมีของดีโอ้ my god ของดีจริงๆด้วยว่ะ ของดีจริงๆด้วยว่ะ ก็โอเค ของดีที่ไม่มีใครอยากได้อะอาจจะต้องค่อยๆเดินเดี๋ยวมันได้ยินเสียงเรา ไม่ใช่มันเดินตามเรามาด้วยแย่เลยอย่างนั้นอ่ะไก่ไก่ไก่มานี่ไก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 ่ โอเค วันนี้อิ่มวันนี้อิ่มได้กินไก่วันนี้ โอเค ตัวลูกด้วยตัวลูกด้วยตัวลูกไม่มีสารอาหารได้กินหรอกชิป วันนี้หมอกลงหนาเป็นพิเศษ อาจจะแปลกๆนิดหน่อย วันนี้หมอกลงหนานะครับ มันหนาแปลกๆไงก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน เรากลับมาที่เดิมไหมเนี่ย โอ้โหเรากลับมาที่เดิม ใช่ปะ เรากลับมาที่เดิมปะวะ อาจจะไม่ อาจจะใช่ โอเค โอ้โห ถ้ามึงรู้ว่ากูอยู่ไหนเนี่ยมึงน่าจะตามเพื่อนมาเยอะอยู่นะอย่ารู้เลยอย่ารู้เลยว่ากูอยู่ไหน อย่ารู้เลยนะ อยู่ไหนวะ ไม่ต้องรู้หรอกไม่ต้องรู้หรอกไปดีกว่าอย่าให้เขารู้เชียวว่าเราอยู่ที่นี่ เรามาจากตรงนี้เราลองไปฝั่งนู้นดูไหม ไปฝั่งซ้ายผมหวังว่าพวกมันจะไม่รู้นะว่าผมอยู่นี่ เพราะถ้ามันรู้เนี่ยมันแห่กันมาชัวร์ๆเดินเงียบๆไว้อะดีแล้ว โอ้โห Chernobyl ของจริง โอเค ลองไปสำรวจที่นั่นดูดีกว่า อาจจะเจอของดีโอเคเยี่ยม เยี่ยมสวยจัด สวยเหลือเกินไม่มีใครอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคไม่มีใครอยู่ ที่นี่ที่ไหนอ่ะ มันดูใหญ่เป็นพิเศษเลยนะเนี่ย มันดูใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษ โอเคผมรู้แล้วถ้าเกิดเราเดินเนี่ย พวกมันไม่ได้ยินเสียงเราถ้าเกิดเราวิ่งเมื่อไหร่เนี่ย เสียงเนี่ยกระจายฟุ้งทันทีเลย โอ้แหลก แมลงหวี่แมลงวันเต็มไปหมด ลองไปหาของทางนั้นดูดีกว่า โอ้ย เดี๋ยวมาได้ไงเนี่ย โอ้ย โอเค เหลือบไม่รอดโอ้โห โซเวียตของจริงเมืองมันใหญ่มากๆน่าสนว่ะ เข้าไปสำรวจได้ปะเนี่ย อันนี้น่าจะเข้าได้อยู่ อาจจะต้องลองเข้าดู อาจจะต้องลองเข้าดูก่อน โอ้โหมันใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จะมืดแล้วเหรอ มันจะมืดแล้วเบบี้ทีน ตายแน่ๆถ้ามันมืดแล้วเนี่ย Who this? Oh my god อย่า อยู่นี่แหละดีแล้ว นอนแม่งตรงนี้แหละชัวร์นั่นไง อย่าเรียกเพื่อนมาดิ อย่าเรียกเพื่อนมาอย่าเรียกเพื่อนมาโอ้โห สวยงาม ต่อให้มันจะน่ากลัวแค่ไหนเนี่ยมันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วโอเคผมว่าเราลองไปหาสำรวจที่อื่นดูดีกว่าตรงนี้อาจจะเสี่ยงเกินไป เฮ้ย มาเจอป้อมอีกแล้วเหรอเนี่ย เจอป้อมนี้ก็สวยดีครับในป้อมเนี่ยมันน่าจะมีของอยู่ตรงนี้แน่ๆ โอ้ย I like this ผมชอบจัดๆเลย ผมชอบนะครับอะไรแบบนี้เนี่ย ของฟูๆแบบนี้นะผมชอบเหลือเกิน ในนี้ไม่มีตัวอะไรใช่ไหมเนี่ย มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆ โอ้ อะโคตรอะ อร่อยเลยทีนี้อร่อยเลยครับผมว่าเราจะทำป้อมปราการเองดีกว่า น่าจะ แน่นอนว่า มันน่าใจนี่กว่าปลอดภัยกว่า ถ้าเราคิดทฤษฎีของเราเองทฤษฎีความปลอดภัยของเราเอง อาจจะปลอดภัย เจอม้าไม่ได้จะเลี้ยงมันหรอครับผมจะกินมัน ผมจะกินมัน Thank you อะหมา Thank you อะหมา Thank you อะหมา เพื่อนโดนฆ่าแล้วไม่หนีล่ะเพื่อนโดนฆ่าแล้วไม่หนีล่ะ เสียงดังดิ โอ้เมล็ดนี่เก็บไว้ด้วยนะถ้าเกิดเราจะทำฐานเนี่ย โอ้ย ผมเก็บมาหมดแล้วครับผมเก็บมาหมดแล้วครับ อันนี้ไม่ได้ใช้เก็บไปโอเคเจอเฮ้ย มีบ้านอีกหลัง ลองไปดูก่อนดีกว่า ชิบหายแล้วฝนตก ชิบหายแล้วไงฝนตกแย่แย่ แย่ไปหน่อยฝนตกโอ้โห มีกล่อง มีน้ำ พร้อมสำหรับการสร้าง จริงๆเลยเนี่ย ผมไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ไหนชิบหายแล้วมันเดินมาแล้ว มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มาตัวเดียวนะมาตัวเดียวนะ มาตัวเดียวใช่ไหม ไม่เป็นไรให้อภัยได้4 3 2 1หมดพอดี น่าตกปลาเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมเอาไปตัดไม้ก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮีย โอ้โหแม่งมายังไงวะ ชิบหมา โอ้มันจะมืดแล้วเนี่ย อยู่ดีก็วาร์ปมาเฉยเลยเล่นทีเผลอนะมึงอะ น่าเบื่อวะ ตายอีกแล้ว อยู่ที่ว่าผมจะจำทางได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละแล้วระหว่างทางผมจะเจออะไรโอ้ ปวดหัวเว้ย ระหว่างทางกูเจอแล้วพูดไม่ทันขาดคำกูเจอเลย เฮ้ย แม่งเอ๋ยมากันเต็มเลย มากันเป็นบือเลย ไม่อยู่ให้กินเหรอเว้ย ผมไม่อยู่โอ้โห ไอ้ Enderman มันแค้นใจกูจัด มันแค้นใจอะไรโอ้เชี่ย มันแค้นใจอะไรผมวะ โอ้โห ฝนตกแล้วฝนตกแล้วแย่แล้ว เสียงพวกมันน่าจะฟังยากกว่าเดิม เฮ้ย มันไม่ใช่ที่เดิม โอเค วันที่7ผมต้องไปหาบ้านของผมไม่เจอแล้วเนี่ย ถ้าหาไม่เจอนี่ เรื่องใหญ่ อาจจะเรื่องใหญ่นิดหน่อย แล้วทีนี้ผมก็จะมาต่อเติมบ้านของผมเสร็จ เดี๋ยวต้องไปตัดไม้ก่อน โห เสียงไม่ค่อยน่าดีใจด้วยสักเท่าไหร่ อาจจะไม่เสียงที่แบบ น่าพิรม ใจ เลยสักนิดเดียว ตอนนี้เราต้องไป โอ้ย เหี้ย ไม่เอาไม่เอาอย่าตามกูมา โอเค นี่จังหวะที่ดีของเรา อ่าฮะ ตามมาตามมา ตายง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ย โอ้โห ออกไปออกไป ไอ้เชี่ย โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่าเลย น่าไปเรียนไปกินเลย ไอ้ชิ ตายได้ยัง ตายได้ยัง โอเค โหมึง drop หัวใจมา ไม่รู้จะ drop มาทำไมยี่โอ้โห ผมเกลียดตัวนี้มากๆเลยนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันถึงเกลียด แต่เป็นว่าเกลียดอะ ไม่อยากเล่นด้วยอะ เอ๊ะ โอ้ยเชี่ยไม่ทันมันว่ะ เข้ามาดิเข้ามาเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิ ไม่เข้ามาวะ อืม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  อย่าได้เข้ามาเลย สงสารกันเถอะผมว่าข้างล่างมันเป็นไอ้นี่แน่เลย เป็นภาพอุ้ยเหี้ย ชิบหายแล้วตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรวะน่ะ มันฆ่ากูตายแน่ๆเลยมันเอากูแน่มันเอากูแน่ไปก่อนแล้วกูไม่อยู่แล้วเว้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งมาตรงนี้ดิ มึงอะไรของมึงเนี่ยอยากตายมากใช่ไหม อย่าหาว่าไม่เตือนนะเว้ย อยากตายมากเลยใช่ไหมอย่าหาว่าไม่เตือนนะ อยู่ดีก็มาทำร้ายกันน่ะ เชี่ย อยากเป็นเหมือนเพื่อนมึงไหมมาดิ Come on come on come on เชี่ยไม่โดน เชี่ย ชิบหายแล้วหมดเฮ้ยออกไปได้แล้ว อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ย เชี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยโอ้โหแม่ง What the โอเคโอเคใจเย็นๆใจเย็นๆรู้ว่าเนื้อมันอร่อยใจเย็นๆหน่อยไหม โอ้โหแม่ง โอเคผมจะรอพวกมันไปกันให้หมดก่อน มาดิ มันไม่ยอมไปเอาง่ายๆ Come on come on come on โอ้ยเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โหตามกูมายันในนี้ โอ้โห อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา เกลียดมึงเกลียดมึงเกลียดมึง เกลียดมึงที่สุดโอ้โห เหี้ยปล่อยกู ปล่อยผมปล่อยผมไปปล่อยผมไป เชี่ยมาสองตัว
My god อย่างน้อยเราก็รอดจากไอ้พวกนั้นได้แล้วอะ แต่ว่าไม่รอดจากอุ้ย ไม่รอดจากไอ้นี้แน่ๆ Come on เดี๋ยวเรา โอ้ย ชิบหายแล้ว อย่าอย่าอย่าเสียงอะไรวะน่ะ เอ้าเฮ้ย โอ้ my god สุดยอด ดับดูใครเนี่ย โอ้ยเฮีย โอ้โห ชี้เสียง Enderman ซับ กูไม่อยู่แล้ววิ ขอร้องอย่ามายุ่งกับกูเลย เชี่ยกูไม่ยุ่งกับมึงหรอกฮัลโหลจะแย่ไปหน่อย แถมไม่อร่อยด้วย
อุ๊ย มันยังไม่มืดอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยมันกลายพันธุ์ แต่พวกนี้มันกลายร่างแล้วเนี่ย โอ้ my god น่ากลัวชิบหายเลย อะไรมึงร้องอะไรของมึงวะ หุบปากได้ไหม มึงทำให้กูลำบากนะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันเช้าแล้ว เยี่ยม โอ้โห โล่งเกลี้ยง ตรงนั้นก็มี แต่ไม่รู้ว่าจะเจอพวกมันตอนไหนเนี่ย อาจจะแย่เลยอะถ้าเจอพวกมันอะ มันกลายพันธุ์จริงๆด้วยอะมันกลายพันธุ์จริงๆด้วยแล้วแถมน่ากลัวกว่าเดิมอีก อาจจะทำให้เราตายไวขึ้นไม่ยอมอ่ะ โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ชิบหายแล้วกูวิ่งไม่ได้ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่าตามกูมานะรู้วิธีแล้ว save ตรงนี้แหละกูไปแล้ว save ตรงนี้แล้วผมไปแล้วจะได้ไม่ต้องเกิดไกลมาก I'm so sorry ขอโทษขอโทษ ผมขอโทษจะทำผมเลย ทำผมเลย โอ้โห อ้าวเฮ้ยมันกลายพันธุ์อีกแล้วมันกลายพันธุ์ทุกวันเลยปะเนี่ย มันไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้วนี่ว่า ก็เหี้ยแล้วมันไม่ได้ยินก็เหี้ยแล้วเฮ้ย มันไม่ได้ยินก็เหี้ยแล้ว โอ้ my god ไม่ได้ยินกูเหรอไม่ได้ยินกูเหรอฮะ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 อุ้ย เหี้ย โอ้ my god ตัวอะไรอ่ะ เหี้ยมันเสก ไอ้เหี้ยมันเป็นตัวผลิตนี่ว่า ชิบหายแล้วไงผมไม่มั่นใจว่าข้างหลังนี้อาจจะมี แคมป์หรือบ้านคนอีกหรือเปล่าถ้ามีก็คงจะดีเหมือนกันไม่มีอาหารให้ผมเลย อุ้ยเหี้ย โอเคทุกคน ผมว่า เราไปเข้าคลิปจบคลิปกันเลยไป